ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Grounded นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ บรรยากาศในเกมนี่เหมือน เราเป็น มนุษย์นะครับที่ถูกย่อส่วนลงมานะครับเหลือตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนนะครับ ซึ่ง เปลี่ยนมุมมองเดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมมองทำไงวะ อันนี้น่าจะเป็น กล่องที่ใส่เรา ของที่ใส่เรามานะครับแล้วก็เราน่าจะโดนยาเนี่ย กินยานี้เข้าไป ก็เลยตัวเล็กลง อันนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมขอ ดูเมนูก่อนนะครับอันนี้เป็นกระโดด อันนี้เป็นประดิษฐ์ แผนที่ อ๋อเราอยู่ตรงนี้ แล้วแผนที่กว้างแค่ไหนเนี่ย กว้างอยู่นะครับภายในส่วนหลังบ้านเรานะครับ อันนี้เราอยู่ตรงนี้ โอเค เราอยู่ตรงนี้ quest เราให้สำรวจนะครับ เรามีข้อ นาฬิกานะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ยคู่มือ อันนี้น่าจะเป็นกำไรสแกนตรวจสอบค่าชีวภาพ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำอะไรได้อ๋อเอาไว้ดูพวกน้ำอาหารนะครับ โอเค อันนี้ก็คือน้ำกับอาหารเราเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเปลี่ยนมุมมอง
Taking a look around.
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น เอาไว้กล้องสแกนหรือเปล่ากล้องสแกน
Marked a spot.
อ๋อโอเค อันนี้เป็น คีย์ โอเคอันนี้เป็นคีย์ลัดนะครับ ถ้าเปลี่ยนมุมมองยังไงเนี่ย ผมยังหาที่เปลี่ยนมุมมองไม่เจอนะครับ โอ้เสียงสัตว์รอบข้างนี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย ด้านบน เดี๋ยววิ่งออกมาดูก่อน อันนี้เราเก็บได้นะครับ เก็บมาก่อน น้ำ กินน้ำได้ด้วย
Gonna risk the botulism.
โอ้ เจอพิษ
This is bad. Really bad. Time to wake up, Willow.
โอ้ทำให้ กินน้ำเป็นพิษทำให้อาหารลดลงนะครับ
Whoa, and that's not an alarm clock. Well, whatever it is, maybe I should figure out where it's coming from.
เดี๋ยวนะ quest
You know, until I wake up. Totally waking up. Any second now.
เดี๋ยวนะเขาให้ไปทางไหนนะไปทางนี้เหรอ ตอนนี้เราหิวอาหารนะครับ อันนี้ทำอะไรได้หินเนี่ย ทุบได้ เรามาถึงสถานที่วิจัยแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสถานที่วิจัย ให้เราทำอะไรเนี่ย วิเคราะห์ วิเคราะห์ก่อน
There must be someone in charge of this science experiment.
เอา นี้ไปวิเคราะห์
I haven't seen any signs of anyone else.
วิเคราะห์ โอเค
Good one, Nightmare. Keep me guessing.
ได้อะไรมา ก้านรั้ว อันนี้น่าจะเป็นพลังสมอง อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับ เราวิเคราะห์ไปก่อนนะครับ เพื่อปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่ เชือกหยาบผ้าพันแผล พืช อันนี้ปลดล็อกได้ไหม หิน วิเคราะห์ได้นะครับ โอ้ เรา ปลดล็อกหอกกับขวานได้นะครับ อ๋อ อันนี้มันต้องชาร์จให้เต็ม แล้วชาร์จยังไงวะ คุณสามารถ มองคนที่หนึ่งเอาตัว U ตัว U โอเค ได้ละ อันนี้คือมุมมอง เปลี่ยนมุมมองครับตัว U แล้ว ตอนนี้อาหารเราไม่พอนะครับ เราต้องหาอาหารนะ ผมว่าอาหาร ต้องใช้เยอะแน่เลย
The solitary ant. One of 100,000 mindless drones. No hopes, no dreams,
กด C เหรอ
bound to the will of the colony.
กด C ประดิษฐ์ เดี๋ยวเรามาประดิษฐ์ก่อนนะครับ เอาเป็นหอก หอกหรือขวานดี หอกละ ประดิษฐ์แล้วสวมใส่ โอเค ขวานด้วยนะครับ อ๋อ ก้อนหินเราไม่พอครับ เดี๋ยวเอา ก้อนหินมาเพิ่ม โอเค ประดิษฐ์ขวานนะครับ ต่อไปเป็นประดิษฐ์ขวาน ประดิษฐ์ขวาน ประดิษฐ์ได้ไหม ขาดเชือกนะครับ เชือกเรา เชือกทำยังไงนะ เชือก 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 เชือกอยู่ในเนี้ย หาเชือกไม่เจอนะครับ เอานี่ไงเชือก คราฟได้ปะ ได้มาแล้ว แล้วเสร็จแล้ว ขวานอยู่ไหนเนี่ย โอเค ขวานนะครับ เราได้ขวานแล้ว ทีนี้ทำอะไรต่อ มองหาอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม แล้วเราจะมองหาจากที่ไหนวะ อ๋อ นี่ฟันได้นะครับ ฟันได้ โอเค อันนี้ไปวิเคราะห์ได้ไหม วิเคราะห์ได้ไม่รู้เปล่า วิเคราะห์ โอ้ ได้โต๊ะทำงานแล้วครับ ปลดล็อกเพียบเลย โอ้ level up ครับ มีสูตรใหม่ด้วย อันนี้เรายังไม่เคย craft นะครับ เดี๋ยว โอเค เราปลดล็อกมาแล้วทำอะไรต่อ อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย น่าจะทำกำแพง ขนย้าย G R คืออะไร อ๋อ โยน โอเค แล้ว เราต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องหาที่สร้างบ้าน อาหารเราก็หิวนะครับ ตอนนี้ไม่มี อาหาร
Okay, that is definitely not normal.
นะ นี่คืออะไร อุปกรณ์ลึกลับ ตรวจสอบเครื่องจักร มันทำอะไรได้นี่ เหมือนเป็น วงจรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอ๋มีไฟด้วยเหรอ ทุบได้ปะ ทุบไม่ได้นะครับ เสียง เอ๊ะ ตรงโน้นมีอะไร เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ ตรงนี้มีเห็ดหรือเปล่า นี่คือเห็ดหรือเปล่า ใช่เห็ดจริงด้วยครับ เอ๊ะ หรือว่าเราใช้กินได้เหรอเห็ด กด6
Good thing I'm hungry.
อ๋อ กินได้ครับ กินได้ เฮ้ยเดี๋ยว
Beat it, Nosy.
ตัวอะไรเนี่ย สู้ได้ไหม มอด โอเค เราสู้ได้นะครับ เก็บมา เนื้อมอดดิบ น่าจะกินได้นะครับ เราต้องล่ามอด มอดนี่อยู่ไหน เอามอดไปกินครับ หาก่อน โน่นโน่นอยู่โน่น อาหารเรา ไอ้พวกนี้มันกินอะไรเนี่ย จมูก เดี๋ยวเราค่อยเอาไปวิจัยนะครับ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เกล็ดมิ้นเกล็ดน้ำแข็ง มิ้นเหรอ กินได้หรือเปล่า เข้าไปยังไงเนี่ย เราต้องทำลายหรือเปล่า เรายังเข้าไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทางเข้า ไว้ก่อน ตรงนี้มี เฮ้ย ตัว นี้
Is that an aphid?
เพลี้ยเห รอ
Pretty cute up close.
ไหนไหนไหนกินได้ปะ ได้ไหมกินได้ไหมมานี่ มานี่ นี่ กินได้หรือเปล่า ต้องเอาไปย่างหรือเปล่าเนี่ย เราก่อไฟได้หรือเปล่า เราตรงนี้เป็นฐานเลยไหม โอ้ย ตก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันลงมาในนี้ได้เหรอ แสดงว่าตรงนี้ มันเป็นช่อง เดี๋ยวเสียงอะไร โอ้ย ตก ถ้าตรงนี้มันเป็นช่องก็แสดงว่าไม่มีตัวไหนที่มันจะข้ามไปโน่นได้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันคืออะไร ภารกิจหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ มันหยิบได้
I was a fool to have ever doubted myself. A fool like Klein, like Kaminsky, like Schmechter, like all of Ominent. I am here in the backyard. Down in the backyard. I mean, I am speaking to you from the backyard. I am tiny!
อ้าว เวนเด ลนะครับ
I should gather my thoughts. This is a momentous occasion.
เขาชื่อเวนเดล
Wendell Tully official log, 89.08.05. Recording as I take my first steps into the miniature world. The sights are unbelievable. The textures, the way the light falls upon every surface, the subtle patterns in all of the objects that surround me, the grass. Even common lawn grass looks like a structure from an alien world. Wait, what's that sound? The very earth is trembling. Over there, what could it be? An ant!
เฮ้ย มด
My God, today, the world has changed forever.
สู้ได้ไหมเนี่ย ไปก่อนดีกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่เป็น คนที่เป็นตัวเล็กนะครับ หมายถึงว่าเขาถูกย่อขนาดเป็นคนตัวเล็กนะครับ ก่อนหน้าเรา เดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest นะครับ แต่ตอนนี้ผมหาที่วิจัยก่อน ที่วิจัยเราอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เรา เริ่มหิวอาหารแล้วนะครับ รู้สึกว่าเรา มีอะไรกินได้บ้าง แล้วเปิด อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อดิบนะครับ เอาไปวิเคราะห์ก่อน มาเอาตัวนี้ก่อน เราเก็บอาหารไปก่อนครับ ค้นพบอะไรเนี่ย ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมเก็บไปก่อน ตอนนี้เนื้อเรื่องนี่ผมยังไม่รู้เลย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน นี่ตัวนี้ตัวนี้ตาย อาหารเราต้องเตรียมไปเยอะครับ ตรงนี้คืออะไรนี่ อ๋อ เป็นนมหรือน้ำผลไม้ไม่รู้ครับ ถ้ามันมีอะไรให้เรากินไหม ไม่มีอ๋อมีน้ำมีน้ำ โอ้กินน้ำแล้วอิ่มเลย แต่อาหารเรายังไม่มีนะ <coughs> เราต้องหาอาหารก่อน อ๋อไม่ใช่ตอนนี้เราต้องหาที่วิจัยก่อน อาหารเรายังเหลืออยู่ ที่วิจัยเราอยู่ตรงไหนไม่รู้ ดูในแมปสิ โอ้อยู่นี่ มาร์กได้หรือเปล่า วาง waypoint ไปบ้าน บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเราไปทางไหนทางนี้เหรอ น่าจะเป็นทางนี้นะครับเดี๋ยวเดินตรงไปเลย มีอะไรมาหรือเปล่า ถูกไหมเนี่ยมาถูกที่ไหมเนี่ย ไปติด เจอแล้วเจอแล้ว เหนื่อยนะครับเหนื่อย ต้องเดินไป ถึงที่วิจัยแล้วครับ <coughs> ไหนตรงไหนด้านนี้โอ้ อ่ะ มาปลดล็อกก่อนครับ วิเคราะห์ เอาไปทำอะไรไม่รู้ เราต้องวิเคราะห์ให้หมดนะครับ รองเท้าเหรอน่าสนนะครับ เอานี่วิเคราะห์ หน้ากากกันแก๊สโอ้ดีนะเนี่ย น่าจะดีครับ อันนี้ วิเคราะห์ไม่ได้แล้ว ต้องรอเวลา งั้นผมว่า ผมหาที่ อยู่ตรงนี้ดีกว่านี้ด้านบนนี่น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า ผมจะ ประดิษฐ์ เตาย่างทำไมวะ แคมไฟ แคมไฟนี่ไงเหล็กเสียบน่าจะเป็นตัวนี้แหละ หญ้าแห้งคูณ3หญ้าแห้งเหรอเราจะเอาหญ้าแห้งมาจากไหนวะ อ๋อนี่หญ้าแห้งน่าจะใช่โอเค นี่ใช่ปะ ไงหญ้าแห้งเจอแล้วครับ แต่เราต้องเอาไปวิเคราะห์ก่อนนะครับ เราจะได้ปลดล็อกความรู้ใหม่ๆครับ มา วิเคราะห์ดู อันนี้วิเคราะห์ได้นะครับ ยังไม่ได้ โอเคต้องรอเวลานะครับ มาเรามาทำแคมป์ไฟกัน เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้ จะทำไงต่อ สร้างแบบซูเปอร์ จุดไฟ ทำอาหาร อันนี้ โอ้ เริ่มย่างแล้วครับ ทีนี้เราก็ไป ปลดล็อกก่อนนะครับน่าจะปลดล็อกได้อันหนึ่ง ใช่ป่ะโอเค โคมไฟแท่นวางเชิงเทียนคบไฟอ๋อคบไฟดีนะครับ เราต้องการคบไฟอยู่พอดี เพราะว่าก็ใกล้มืดแล้วนะครับ เราต้องมีคบไฟ อันนี้สุกยัง กินไปยัง ยังไม่ได้กินเหรอ เอานี่ไปย่างต่อ แล้วกินเรากินยังไงนะ กินเลย
Surprisingly not terrible.
โอ้เพิ่มอาหารมาเยอะมากเลยครับ โอเคเลย นี่สุกยังเนี่ย มันสุกยังเนี่ย ไปทำเหยียบได้เยอะมากเลย ได้3อันนะครับ ทีนี้เราจะทำบ้านยังไงวะ
Hey, little aphid. Oh, no need to be shy.
ทำบ้านนะครับ เราทำบ้านตรงนี้แหละ ทำพื้น พื้นไม้ มันทำยังไงวะ มีแต่กำแพง แล้วพื้นบ้านมันทำไงวะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันต้องไปปลดล็อกใหม่อ่ะ ไปเฮ้ยมดมดมดไม่เอาครับมด ผมว่ามดมันก็น่าจะ ตีแรงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโดนมดแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยโดนมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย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  อ้าว นึกว่ามดจะเก่ง เดี๋ยวนะ ซ่อมแซมได้ไหม เหมือนอาวุธเรามัน เอ๊ะหรือว่ามันมีอันใหม่มา ก็ไม่นะมันไม่พังเหรอ อ่ะเรามาหาที่ทำบ้านต่อนะครับ
It's getting late.
ผมยัง ทำ
If I don't make some shelter, I bet some horrible insects will come around and eat me or something.
พื้นบ้าน ไม่มีพื้นบ้านเลย ทำไงวะ กำแพงเหรอ อ๋อหมุน สร้างได้โดยไม่ต้องมีทรัพยากร อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็วางไว้ก่อนนะครับ นี่หยิบมาก่อน แล้วก็ไปย่างใหม่ โอเค เริ่มทำเป็นแล้วครับ ตรงโน้นมีทรัพยากร โอเค
Hello, powerless ant.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมดเราต้องระวังมดนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาวิจัยต่อครับ อันนี้เป็นมดแดง โอ้ได้หมวก ปลอกแขนกระบอง น่าสนนะ อันนี้เป็นมอดดิบ อ่ะวิเคราะห์ โอเค อันนี้อาหารเราเก็บไว้ก่อน เราอาหารเรายังไม่หิวนะครับ เรามีอาหาร เยอะอยู่ อันนี้ทำอะไรเนี่ย จมูก มาแปล อันนั้นคืออะไรเนี่ย อ๋อ มันให้เราตัดนะครับ ตัดดูดิ ใบโคเวอร์ ไปทำอะไรบ้า เดี๋ยวเราลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ <coughs> มันน่าจะให้เราวิเคราะห์แหละ เฮ้ยหมด เอาไหม เอาไหม ยังก่อนครับ ยังก่อน อ๋อ พลังไม่พอ สำหรับ Grounded นะครับ EP นี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยต่อกันใน EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ